อันดับที่ 1 Immortan Joe Immortan Joe เดิมทีเขาคือพันเอกโจมัว ฐานผ่านศึก ปกครองซิตาเดลแบบระบบชนชั้น และใช้ความเชื่อที่ฝังลึก โดยเผ่าพันธุ์มนุษย์เดิมจะถูกจับเป็นทาสและเห็น Immortan Joe เป็นพระเจ้าและซาตานในเวลาเดียวกัน ส่วนมนุษย์ที่กลายพันธุ์วอร์บอยจะเห็น Immortan Joe คือพระเจ้าที่ทุกๆคนพร้อมสละชีวิตให้เพื่อ Immortan Joe และมีความเชื่อว่าการแลกชีวิตกับศัตรูจะได้พบสวรรค์ โดย Immortan Joe เขาได้รวบรวมนักเลงและก่อตั้งแก๊งโจรขนาดใหญ่ โดยมีสมุนมือขวาพันตีคาราซินอฟและแฟสแมน เพื่ออำนาจของโจ โจได้ปลุกระดมให้บุกยึดซิตาเดล ภูผาป้อมปราการธรรมชาติที่มีกลุ่มอื่นครอบครองก่อนหน้าจะมาเป็นของตน โดยโจได้ปลูกฝังให้ลูกน้องสู้ยิบตา และเขายังร่วมปีนภูเขาเข้ารบแบบไม่กลัวตาย